สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับโยเกิร์ตน้ำผึ้งสูตรทำง่ายหนึ่งวันก็กินได้แล้วค่ะ หวานธรรมชาติ เนื้อเนียนทำง่าย ๆ ทานดีมีประโยชน์มากๆค่ะ ใช้วัตถุดิบในครัวแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่าย ๆนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมนมโรงเรียน เพื่อนๆจะใช้นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เป็นนมจืด แล้วก็โยเกิร์ตรสจืดแบบนี้ค่ะ ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลหวานธรรมชาติค่ะ เตรียมนมใส่ลงไปในหม้อแบบนี้นะคะ เจ๊ปานใช้นมจืดประมาณ 4 กล่อง กล่องละประมาณ 200 มิลลิลิตรค่ะนำนมมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ทัพพีคนให้นมร้อนอุ่นๆค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ เพิ่มความหวาน เพื่อนๆไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่น้ำผึ้งหรือน้ำตาลก็ได้ค่ะ นมร้อนพอประมาณทั่วแล้วปิดไฟได้เลยนะคะ นมเริ่มอุ่นแล้ว เจ๊ปานจะใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติรสจืดค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งถ้วยเลยนะคะ แล้วคนโยเกิร์ตกับนมให้เข้าเนื้อกันค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราจะหาภาชนะที่เป็นถ้วยที่เราจะเอาไว้ทาน ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้ถ้วยแก้วประเภทไหนก็ได้นะคะ จะเป็นถ้วยพลาสติก หรือจะเป็นถ้วยแก้ว แล้วแต่สะดวกเลยค่ะสำหรับถ้วยเล็กๆ เป็นถ้วยค็อกเทลแบบนี้ ใส่จัดปาร์ตี้ หรือว่างานสังสรรค์ได้เลยค่ะ กิ๊บเก๋มากๆ โยเกิร์ตโฮมเมดแบบนี้ สามารถต่อยอดทำขายได้เลยค่ะ หาภาชนะเป็นถ้วยพลาสติกที่มีฝาปิดนำมาทำขายได้นะคะ บรรจุนมโยเกิร์ตใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว เราจะค่อยๆเอาช้อนนะคะ มาตักฟองอากาศออกค่ะ เนื้อโยเกิร์ตจะได้เนียนสวยค่ะ เสร็จแล้ววางถ้วยโยเกิร์ตใส่ลงไปในภาชนะที่มีฝาปิดแบบนี้ค่ะ ตั้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ มา 12 ชั่วโมงเรามาดูผลงานกันค่ะ นี่คือโยเกิร์ตที่เซ็ตตัวแล้วนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย เขาก็จะแข็งแบบนี้ค่ะ เมื่อตักลงไปนะคะ เนื้อโยเกิร์ตก็จะเนียนนุ่ม น่าชิมมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็ใส่ท็อปปิ้ง เป็นธัญพืชต่างๆ เป็นข้าวโอ๊ต เป็นถั่ว เพิ่มความหวานหอมอร่อยด้วยน้ำผึ้งอีกได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบความหวาน ไม่ชอบท็อปปิ้ง ทานแบบสดๆ โดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็อร่อยแล้วค่ะ แม่บ้านอย่างเรานะคะทำทานถ้วยเล็กๆ แบบนี้ เอาไว้จัดปาร์ตี้ งานค็อกเทล เสิร์ฟงานสังสรรค์ต่างๆ ก็ดูสวยงามและดูหรูหราน่าทานด้วยค่ะ ของว่างทานเล่นทำง่าย มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ โยเกิร์ตที่เราทำเองแบบนี้สดสะอาดปลอดภัยค่ะ ต่อยอดทำขายใส่ถ้วยสวยๆได้เลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานโยเกิร์ตก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ